อ่ะ เงินเดือนเดือนนี้
ขอบคุณค่ะ หัวหน้าคะ เงินเดือนฉัน 9,000 ทำไมฉันได้ 8,000 ล่ะคะ
มาสาย2 วัน หักวันละ500เหลือ 8,000 ก็ถูกแล้วนี่ วันนี้เจ้านายจะเข้ามาตรวจงาน ช่วยทำตัวดีๆด้วยนะ อะไรที่ไม่ควรพูดก็ไม่ต้องพูด เข้าใจไหม
หัวหน้าคะ
มีอะไร
ทำไมในซองฉันมีเงินแค่7,000เองอะคะ ฉันไม่ได้มาสายเลยนะคะ
ก็เดือนนี้เธอไม่สบาย แถมทำงานก็ไม่เสร็จเหมือนคนอื่นด้วย ฉันหักแค่นี้ดีแค่ไหนแล้ว
แต่หัวหน้าคะ เงินเดือนจำเป็นกับฉันจริงๆนะคะฉันต้องจ่ายค่ายาแล้วก็ส่งให้น้องเป็นค่าเทอมอีกอะค่ะ
งั้นก็ไม่ต้องให้น้องเธอเรียน เป็นแค่เด็กบ้านนอก จะเรียนไปทำไม เรียนไปจบมาก็ใช้แรงงานอยู่ดี
ฉันตั้งใจทำงานหาเงินเพื่อส่งให้น้องได้เรียนสูงๆน้องจะได้มีงานทำดีๆฉันขอร้องเถอะนะคะคืนเงินที่เหลือให้ฉันเถอะค่ะ
ไม่ให้ ถ้าพวกเธอไม่พอใจ ก็ลาออกไปซะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนครับคุณลิน คุณมีสิทธิ์อะไรไปหักเงินเดือนคนงาน
นี่คุณเป็นใครเนี่ย เข้ามาในไซต์งานนี้ได้ไง
ผมเป็นใครไม่สำคัญ แต่คุณมาหักเงินพนักงานแบบนี้มันไม่ถูก รีบจ่ายเงินเขาซะ ก่อนที่ผมจะเอาเรื่องคุณ
ฉันเป็นหัวหน้าคนงานที่นี่ ปัญหาของลูกน้องฉันจัดการเองได้
ถ้าจะหักเงินเดือนลูกน้อง ก็ทำตามกฎของบริษัท ไม่ใช่คิดจะหักก็หัก เป็นถึงหัวหน้าคนโกงลูกน้องแบบนี้ มันใช่เหรอครับ
ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ฉันเป็นหัวหน้าคนงานที่นี่ สวัสดีค่ะ คุณสไปซ์ทำไมมาคนเดียวเหรอคะ ไหนบอกว่าท่านประธานจะมาดูงานวันนี้
อ๋อ ท่านประธานก็มาแล้วไงคะ นี่ค่ะ คุณตรงท่านประธาน
ตอนนี้คุณจะคืนเงินพนักงานได้ยังครับ
แต่เข้ามาสาย แถมกินแรงคนอื่นด้วย ได้ 7,000 ก็เยอะแล้วนะคะ
คุณเอาอะไรไปวัด ว่าเขาทำงานได้ครึ่งหนึ่งของคนอื่น เขาไม่สบายเขายังมาทำงานแล้วออกงานพร้อมคนอื่น
พวกเขาก็แค่คนใช้แรงงาน จะไปสนใจทำไมคะ
หยุดดูถูกคนอื่นเดี๋ยวนี้ ไม่ว่าใครจะทำงาน เขาก็หาเงินไปเลี้ยงครอบครัวเท่านั้นแหละ
แต่ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อบริษัทนะคะ จะได้ไม่จ่ายเกินความจำเป็นอะ
แต่ผมไม่เคยได้รับรายงานเลยนะครับ ว่ามีการหักเงินของพนักงาน คุณเอาเงินไปไว้ที่ไหนหมดครับ
เงินเหรอคะ คือ
คุณดีมคะ
คะ
คุณลินหักเงินเดือนคนงานแบบนี้ประจำเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เชิญคุณไปรับเงินเดือน และเงินชดเชยเลิกจ้างด้วยนะครับ
เงินชดเชย ท่านประธานจะไล่ฉันออกเหรอคะ
ใช่ครับ ผมไล่คุณออก
ฉันขอโทษค่ะท่านประธาน ต่อไปฉันจะไม่ทำอีกแล้วฉันผิดไปแล้วค่ะ
พอเถอะครับ เชิญคุณออกไปได้แล้ว และเงินทั้งหมดที่คุณหักไปเอามาคืนผมด้วยนะครับ ไม่งั้นผมจะดำเนินคดี คุณไปครับ ตามคุณลินไปทำเรื่องเลิกจ้างพร้อมเงินชดเชยด้วยนะครับ และเงินที่คุณลินเอาไป ฝากเอากลับมาด้วยนะครับ
ได้ค่ะท่านประธาน
อย่าดูถูกคนอื่น เพียงเพราะคุณเรียนมามากกว่าเขา และอย่าเอาเปรียบคนอื่น เพียงเพราะคุณมีตำแหน่งสูงกว่า คุณค่าของคนไม่ได้วัดกันที่การศึกษาหรือตำแหน่งงาน